I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปป์มั่นใจนะครับไม่มีใครขอย้ายทีมแน่หากชวดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จะไม่มีใครขอย้าย เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับกุนซือลิเวอร์พูลมั่นใจต่อให้ทีมจะไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้ามันก็จะไม่มีใครขอย้ายทีมด้วยสาเหตุนั้น โดยบอกว่าลูกทีมของตนต่างก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์กันทั้งนั้นเพราะมองว่าหงส์แดงคงไม่ถึงขั้นอดเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ่อยๆด้วย เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแสดงความมั่นใจว่าจะไม่มีลูกทีมคนไหนที่อยากย้ายออกจากทีมแน่นอนต่อให้หงส์แดงจะอดไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนั้นก็ตาม และจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงหลายฤดูกาลก่อนจนถึงขั้นได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองหงส์แดงลิเวอร์พูลก็มีผลงานที่แย่ลงอย่างมากในซีซั่นนี้จนปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนซึ่งมันก็ทำให้บางคนถึงขั้นมองว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์อาจจะไม่สามารถจบฤดูกาลนี้ด้วยการติดอยู่ในสี่อันดับแรกของตารางคะแนนได้ และนั่นก็ทำให้พวกเขาชวดได้ตั๋วสำหรับลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามโควต้าในลีกไปด้วย แถมยังมีการตั้งประเด็นด้วยว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วก็แข้งตัวหลักหลายคนของลิเวอร์พูลก็อาจตัดสินใจขอย้ายทีมออกจากทีมได้เลยนะตอนนั้นหลังเริ่มถามนะครับว่าเขาคิดอย่างไรว่าจะมีใครย้ายออกจากทีมหรือไม่ถ้าหากทีมไม่ได้สิทธิ์เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหล่านั้นเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ตอบว่า ผมเข้าใจและเคารพทุกคำถามแต่นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะจำเป็นจะต้องมากังวลอะไรเลยมันเป็นแบบนั้นอยู่เสมอผมรู้ดีว่าเรามีนักเตะที่ซื่อสัตย์และสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่ว่านักเตะเข้ามาพูดกับผมว่าฤดูกาลหน้าเราจะไม่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นผมคงต้องย้ายออกไปนะฮะไม่เลยมันจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนผมรู้จักพวกเขาดีพอจนทำให้รู้ว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแน่นอนเพราะสถานการณ์ของสโมสรในตอนนี้ต่างไปจากเดิมแล้ว กรณีการเสริมทัพมันจะไม่เป็นปัญหาเหมือนกันผมมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นปัญหาได้ยังไงเราเคยพูดไปตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วว่าถ้าเกิดมีนักเตะคนไหนที่ไม่อยากย้ายมาอยู่กับที่นี่เพียงเพราะเราไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าจากนั้นแล้วแล้วก็เราก็ไม่อยากได้คนแบบนั้นมาอยู่กับทีมเหมือนกันและมันถ้าจะมีนักเตะคนไหนที่อยากย้ายออกไปเพียงแค่เพราะเราไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะผมก็ไม่ต้องการคนแบบนั้นเช่นเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่แนวทางมันเป็นแบบนี้อยู่เสมอคุณต้องการขุมกำลังที่เหมาะสมสำหรับการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ แล้วพยายามทำมันให้ได้ดังนั้นผมเลยไม่กังวลกับเรื่องนั้นเลยโดยกุนซือชาวเยอรมันนะครับเชื่อด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้มีสภาพย่ำแย่จนถึงขั้นอดเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นประจำอย่างแน่นอนสโมสรแห่งนี้จะไม่ได้ถึงขั้นอดเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ่อยๆแน่ นี่เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากเราต่างรู้ถึงเรื่องนั้นเป็นอย่างดีแต่ศักยภาพกับพลังงานอำนาจของสโมสรน่ะถือว่าต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนี่เป็นฤดูกาลที่คุณจำเป็นต้องมีโมเมนตัมที่ดีแต่เราไม่เคยมีช่วงเวลาแบบนั้นเลยนั่นคือเรื่องจริงแต่มันก็ไม่ได้สื่อถึงอนาคตของสโมสรเช่นเดียวกันสโมสรแห่งนี้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่แล้วแน่นอนว่าเรากำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ผมก็มองว่าสถานการณ์ของเราก็ดีกว่าของทีมอื่นๆผมก็เข้าใจได้ว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างในอดีตแต่ที่ผมได้พูดก็คือทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคตของสโมสรเลยเพราะมันอยู่ในการดูแลของคนที่เก่งและเราก็มีทีมที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นถือเป็นพื้นฐานสำหรับการมีอนาคตที่ดีร่วมกันนะครับ ซูอี้เดือดโทเชงคีโอนในรายการหลังพาดพิงตำนานหงแดง แรมซูเนสนะครับตำนานแข้งลิเวอร์พูลถึงกับควันออกหูเลยทีเดียวโทมาเชงในรายการสดทันทีหลังได้ยินมาร์ตินคีโอนตำนานกองหลังของอาร์เซนอลกำลังพาดพิงถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมของหงแดงของเขา มาร์ตินคีโอนได้พูดถึงกฎที่มีการตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กฎก็คือหลังจากเพื่อนร่วมทีมที่ผู้รักษาประตูใช้มือรับไม่ได้และได้ยกตัวอย่างกรณีของลิเวอร์พูลในยุคเกรียงไกรว่าอาลันเฮนเซนและมาร์คลอเรนสันคู่เซนเตอร์แบ็กตำนานของลิเวอร์พูลมักจะส่งบอลคืนให้กับบรูซ กอฟเบลล่าผู้รักษาประตูแล้วก็จับเข้าซองทุกครั้งเมื่อถูกกองหน้าวิ่งเข้ามากดดัน ในระหว่างนั้นซูอี้นะฮะหรือว่าแกรมซูเนสที่ฟังรายการอยู่พอดิบพอดีก็ได้ต่อสายตรงเข้ามาในรายการพร้อมกับบ่นควันหอกหูไปว่าเขาเกือบขับรถชนคนเลยนะ กับสิ่งที่คีโอนพูดเขาโกรธมากเพราะสำหรับเขาแล้วการเปลี่ยนกฎเป็นเรื่องที่ดีที่ยกระดับเกมแต่การยกตัวอย่างของมาร์ตินคีโอนทำให้อาเลนเฮนเซนและมาร์คลอเรนสันกลายเป็นกองหลังที่กลัวความกดดันไปทั้งๆที่พวกเขาคือสุดยอดกองหลังในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษถ้าจะยกตัวอย่างก็ควรไปยกตัวอย่างคนอื่นๆแทน งานนี้คีโอนเลยรีบขอโทษขอโพยว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเพราะสำหรับตัวเขาแล้วทั้งเฮนเซนและมาร์คลอเรนสันคือยอดกองหลังแห่งยุคนั้นจริงๆแกรมซูเนสเลยนะครับพูดทับไปว่าดีมากคุณต้องพูดแบบนี้สิเพราะคุณเอาสองคนนั้นมายกตัวอย่างเลยทำให้พวกเขาดูแย่ลงไปเลย ห้าอนาคตเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลเมื่อฟานไดค์โกเมสคืนสนาม ลิเวอร์พูลนะครับประสบปัญหาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างรุนแรงในฤดูกาลนี้หลังจากที่ทีมต้องเสียวากิลฟานไดค์โจเอลมาติปและโจโกเมสเมื่อได้รับบาดเจ็บหนักโดยพวกเขาเปลี่ยนคู่หูแนวรับตัวกลางไปแล้วถึง สิบเก้า คู่หูในเวลานี้ เซนเตอร์แบ็กคู่ล่าสุดก็คือเจอร์เกนคล็อป ที่ใช้ในเกมพบกับเชลซีนั่นก็คือฟาบิโยลงเล่นร่วมกับโอซันคาบักซึ่งก่อนหน้านี้นะครับกองกลางชาวบราซิเลียนต้องเล่นร่วมกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันในตำแหน่งกองหลังตัวกลางมาแล้ว ปัญหาการขาดเซนเตอร์แบ็กทำให้เจอร์เกนคล็อปจำเป็นต้องดึงโอซานคัมบักกับเบนเดวิสมาเสริมทัพในช่วงตลาดการสแกนนักเตะรอบที่สองในเดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามณตอนนี้ฟานไดค์กับโจโกเมสกำลังจะหายเจ็บกลับมาแล้วฉะนั้นตำแหน่งนี้มันสำคัญมากจะเกิดการแข่งขันกันขึ้นอย่างหนักแน่นอนดังนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคาบักเดวิสลิสวิลเลียมนาธาเนียลฟิลิปรวมทั้งการมาของเจมาติปเมื่อสองเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของเจอร์เก้นคล็อปกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเรื่องนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เรามาดูที่โอซานคาบักหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากที่คาบักย้ายมาร่วมทัพแบบยืมตัวมาจากโชเกศูนย์สี่ในช่วง deadline ในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่สองในเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดย The Reds มีออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรด้วยราคา สิบแปด ล้านปอนด์ราว หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทหลังจบซีซั่นนี้ คาบักได้ลงสนามเป็นตัวจริงกับหงส์แดงไปแล้วห้าเกมโดยเขาช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ในแมตช์ที่ต้นสังกัดชั่วคราวเอาชนะอาบาเลซิกและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ในขณะเดียวกันปราการหลังในวัย ยี่สิบ ปีกลับทำให้ทีมเสียถึง หก ประตูในเกมแพ้เชลซี เอเวอร์ตัน และเลสเตอร์ซิตี้ กระนั้นเซนเตอร์แบ็กชาวตุรกีก็ยังเจอกับอาถรรพ์แห่งถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะบาดเจ็บคนล่าสุดหลังเกิดปัญหาการเดี้ยงจากแมตช์ที่โดนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีบุกมาเผาเครื่องคาแอนฟิลด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำให้เจ้าตัวต้องพลาดช่วยทีมในเกมดวลกับฟูลแลมในวันอาทิตย์นี้ ต่อมาคือเบนเดวิสเช่นเดียวกับคาบักนั่นแหละครับเดวิสถูกดึงเข้ามาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดพ่อค้าแข้งหน้าหนาวที่ผ่านมาโดยนักเตะย้ายจากเปรสตันมาเซ็นสัญญายืนเป็นแนวรับให้กับทัพหงส์แดงด้วยระยะเวลา ห้า ปีอย่างไรก็ตามดาวเตะในวัย ยี่สิบห้ากรัตนะครับยังไม่ได้มีโอกาสได้โผล่หน้าลงไปสนามให้กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลเลยโดยเขามีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองอยู่สองแมตช์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงที่ผ่านมาเหตุผลที่เดวิสยังไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีม สำหรับตอนนี้เดวิสมีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจให้กับกุนซือชาวเยอรมันเป็นครั้งแรกแล้วนะครับเพราะถ้าขาบักลงเล่นไม่ได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้นั่นหมายความว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจตัดสินใจใช้งานเขาลงสนามเพื่อจะกู้กับฟามิโยงานนี้อาจจะทำผลงานได้แจ่มเจอร์เก้นคล็อปอาจส่งให้เดวิสลงทำหน้าที่คุมแนวรับเดอะเลดไปอีกนะ คนต่อมาเจอมาติป มาติปเป็นเซนเตอร์แบ็กตามธรรมชาติที่มีประสบการณ์เหลืออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นตอนที่เวอร์กิลฟานไดค์กับโจโกเมสได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าทั้งคู่แต่ดูความที่ปีฉลูเป็นปีชงของหงส์แดงหรือเปล่านะครับทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไป ปากกาหลังชาวแคเมรูนซึ่งขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วว่ากระดูกเปราะอยู่แล้วได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องโดยนักเตะลงเล่นไม่กี่เกมก็เจ็บแต่ล่าสุดเจอมาติปเจอปัญหาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ข้อเท้าทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงช่วยสโมสรในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้เรียบร้อยแล้วมาติปมีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ในฤดูกาลหน้าเขาอาจจะรู้ตัวเองว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นตัวเลือกอันดับที่สี่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหากฟอร์มของคาบักโดดเด่นจนทำให้เจงคล็อปตัดสินใจซื้อตัวมาร่วมทัพแบบถาวร นาธานียล ฟิลิป ฟิลิปคาดการณ์กันว่าอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมพบกับฟูลแลมในวันอาทิตย์นี้หลังจากที่เขาพลาดการลงสนามพบกับเชลซีเนื่องจากได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ไม่อยากเสี่ยงเลยนะครับจึงตัดสินใจพักนักเตะดีกว่า บักกะหลังดาวรุ่งของหงแดงนะฮะลงเล่นตัวจริงกับต้นสังกัดในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วหกนัดรวมทั้งได้เล่นเป็นตัวสำรองสองเกมซึ่งในเวลาเดียวกันฟิลิปก็ทำผลงานได้ดีและเป็นกองหลังที่เป็นตัวความหวังของเดอะเรดเลยทีเดียวแน่นอนว่าฟิลิปนะฮะซึ่งเกือบที่จะย้ายทีมแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาต้องเผชิญหน้ากับการขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในเกมรับร่วมกับฟอนไดส์โจโกเมสและมาติปหากทั้งหมดหายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์เช่นเดียวกับคาบักและดิวิสที่ปัจจุบันเป็นคู่แข่งโดยตรงในซีซั่นนี้ สุดท้ายลิสวิลเลียมลิสวิลเลียมถูกดันขึ้นมาจากทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของลิเวอร์พูลและได้อยู่ร่วมกับทีมชุดใหญ่ในโอกาสนี้หลังจากที่สโมสรเกิดวิกฤตอย่างหนักเมื่อไม่มีฟานไดค์กับโจโกเมสที่เจอโรคเดี้ยงก่อนหน้านี้เล่นงานจนแทบปิดเทอมทั้งซีซั่น แนวรับในวัย ยี่สิบ ปีไม่ค่อยได้มีโอกาสลิ้มลองรสชาติเกมพรีเมียร์ลีกมากนักโดยลงสนามเป็นแค่สองเกมเท่านั้นแต่นักเตะมักจะถูกเลือกให้เล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มและเขาก็ทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว วิลเลียมช่วยต้นสกัดเก็บคลีนชีทในชัยชนะเหนือมิดทิลแลนด์และอตาลันตารวมทั้งยังมีส่วนร่วมในเกมที่เอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทั้งเหย้าและเยือน แต่สำหรับเกมลีกดูเหมือนว่าเป็นเส้นขนานของเขาจริงๆเซนเตอร์แบ็กผมฟูนะฮะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมลีกเก้าแมตช์ที่ผ่านมาแต่เชื่อว่าเจคคล็อปยังคงมองเห็นความยอดเยี่ยมของเด็กคนนี้และมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ในอนาคตฉะนั้นวิลเลียมจึงหวังจะได้รับโอกาสลงเล่นมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมกับเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หก มีนาคมนะครับพรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรา ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมส่วนแอดมินจะไปล้างห้องน้ำเช่นเคยนะฮะเตรียมพร้อมแล้ว